สบายดีพี่น้องครับ วันนี้พามาเซเว่นหม่องใหม่เด้อนี่ เซเว่นนี่อยู่อั่นสารคามเลยพี่น้องวันนี้มาสารคามเพิ่นแล้ว <laughs> เว้าเล่นซื่อๆเนาะเซเว่นอยู่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง อ้าวอันมีคนเว้าให้ข่อยเด้ว่าข่อยคนสารคามเด้อเป็น เอฟ ซี เขาก็เลยเว้าหยอกเรานะพี่น้อง คนบ้านเดียวกันนะว่าเอาเจ้าเฮ็ดหยังนี่
เอาจะเอากาแฟฮ้อน
อ่าซุมื้อนี้สะดวกสบายเนาะ มีกรรไกรให้พร้อมเด้คันว่าอยากขนาดนี้มีกรรไกรตัดให้พร้อม เออซุมื้อนี้อยากกินกาแฟกาแฟง่ายๆเนาะของมันเซเว่นก็เฮ็ดเอาโลดแบบนี้เนาะ อืม ลองทิ่มขยะมันอยู่ไสล่ะบัดนี้
เอาเอาไปกินข้างหลัง
อืม เอออืม เอา ขนาดเอาให้ลุงแล้วเอาน้ำให้อ้ายแล้วเอาน้ำผู้ใดอยากกินมาม่าก็มีมาม่าพร้อมพี่น้อง เรียกเอา จะได้แบบใดเอา เอาพี่น้องมีอ้ายแล้วก็จะไปไป โอเค เซเว่นนี่ใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องไอ้เซเว่นเปิดใหม่เบิ่งไว้ให้เบิ่งบรรยากาศมันนะ ใหญ่แห้งเลย อันนี้ก็จะเป็นโซน นม โทรศัพท์ผู้ใด
เอ้ยเป็นของขวัญ
อืมอันนี้คืออะไร
น้ำพริก
เออ
พริกอะไรมา
แล้วกินยังไงกาแฟเขาดังคอยตึมรถ
พริกนรก
อืม ไปพาเพิ่นมากินกาแฟสิดอกพี่น้อง เคาน์เตอร์ก็ยิ่งใหญ่มาก ดูเคาน์เตอร์พี่น้องครับ เคาน์เตอร์ใหญ่มาก ไป ให้พาไปใส่บัดนี้
มานะคะถ้าเขาได้เข้าปั๊มแล้วก็อยากแวะหันแวะนี่
<laughs>
มาส่งลูกแล้วก็
เออ
หาแนวฮ้อนๆกินนะตัว
เออ
บ่าวเพชรตกใจโอ้โหสิมากินกาแฟยังมันแต่เช้าแต่กาแฟฮ้อน
แม่เห็นบ่คือข่อยว่าเห็นบ่ตัวนี้มีหม้องเปิดประตู กระจกสองข้างเห็นบ่ ตัวนี้นะ
กินกาแฟร้อนไม่ใช่กินกาแฟเย็นอากาศหนาวกินกาแฟเย็นเนาะ
ป๊า ดอันนี้ว่างตอนนี้ จักกี่เดือนเท่าใดเนาะ
หลายบาท
เออแบบผู้ใดมาเช่าก็เดือนละตีไปรถสามสี่หมื่นห้าหมื่นพุ่นล่ะก็คิดว่า สามสี่หมื่นพุ่นล่ะเนาะ ขายของได้พี่น้องผู้ใดจะมาขายก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยว ขายอิหยังก็ว่าไปนั่นน่ะ ห้องน้ำก็กว้างใหญ่ไพศาล
สบายดีบ่าวเพชรสาวมล บ่าวเพชรเพิ่นสิอุ่นข้าวเย็นเพิ่นขอบอกให้นึ่งแก๊สบ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้บรรยากาศลมๆแบบนี้ล่ะเสื้อผ้าเลื่อนมาทางนี้เพราะเพราะว่าข่อยอันให้พ่อใหญ่เพชรเอารถมาจอดนี่ข่อยล้างขี้ฝุ่นพี่น้องฝุ่นมันหลายหลายเลยอันล้างแต่ฝุ่นมันดอกเอารถมาจอดถิ่มไว้รถตู้ข่อยก็ล้างได้แต่ข้างหน้า <laughs> มันสูงสูงเด้อพี่น้องเด้อเออต้องให้พ่อใหญ่เพชรซื้อบันไดถ้าสิล้างหลังคาซื้อบันไดมา
ติดเอาเลย
แล้วก็ ไม้ถูพื้นเฮ็ดรถ
ติดติดหลังติดบันไดกับรถได้เลย
อ่า
เงิน
ไม้ถูพื้นก็ใช้เฉพาะที่เราไม่ต้องถูพื้น แล้วเอาไปถูรถก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าอยู่ร้านที่เขาล้างอัดฉีดเขาก็เฮ็ดจังสั้นเด้อจ้า
อืม
บ่แม่นว่า คือตะกี้นะเอออัน เอฟ ซี เพิ่นว่าหลายคู่หลายคนเฮาก็บ่ได้ว่าดอกก็สิ่งใดเฮาเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องเฮาก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะเออรถมีแม่ย่านงย่านางเออแม่นความอยู่แต่ว่าเราเคยเป็นแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงอันไหนที่ เอฟ ซี บอกมาดีๆเราก็ควรรับฟังเอาไปพิจารณา
บางคนก็มาเว้าใส่ข่อยว่าไม่รู้มันรู้จักแม่ย่านางหรือเปล่าถ้าเขาพูดไปมันก็คิดว่าแต่เมียมันจะแกงหน่อไม้เอาใบย่านางมาหยองใส่เขาคนก็ว่าไปแบบนั้น
บ่ฮู้อะลีได้พี่น้องข่อยบ่ฮู้
อืม
บอกข่อยแน่แม่ย่านางคือหยัง
มันว่าแนวใส่แกงหน่อไม้เมียเจ้าเด้อเออ
บอกไป
เออเว้าคนเว้าใส่เฮานะ
เว้าไปเสียงหยัง
เสียงหมาหน่อย
มาน้อยมาแต่ไส
หมากับเจ้าอยู่บนมันหยอกกัน
เสียงนกข่อยว่าพี่น้องได้ยินนึกข่อยบ่
บ่ เออเสียงนกอีดีนั่นเด้
อ่า
อีกา
อ่ามักเคอเล่นนี่ยังคือสุกละซองหมากนี่
เดี๋ยวเบิ่งนี้
ไปเถิงกันนะพี่น้อง
เดี๋ยวเอาเลย
มะเขือพวงมาเนี่ยพี่มะเขือเล่นของแท้นั่นนี่กำลังแตกนี่นี่เห็นบ่นี่แตกแตกคุณเต็มอยู่แมลงสิถอนหญ้าให้มันข่อยสิบ่ตอกมันมันขึ้นธรรมชาติอันนี้ค่ะพี่น้องข่อยฮู้แล้วว่าคืออะไรซัมซิกินปีนี้ก็อะไรอันนี้คือเบี้ยมะเขือจากมะเขือหน่วยเหลืองๆที่ข่อยโยนมาอะไรพี่น้องอันนี้คือเบี้ยมะเขือนะมะเขือลายมะเขือเคาะมะเขือแคะนี่ก็มาไปมะเขือเปราะบอกโอนบ่เป็นเออพ่นผักหอมปอกหอมป้อมข่อยหว่านไปเบิดแถวนี่เห็นว่ามันกำลังแตกขึ้นอ่านี่นะนี่นะเบิ่งนี่เขียวแล้วบ่เขียวแล้วบ่นี่เขียวแท้ๆนี่
อันนี้แม่ห้องนี้แล้ว
นกนกนกนี่มาดูผักหอมป้อมข่อยแตกแล้วจ้าผักเสริมกะแตกแล้วเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนี่ผักเสริมนี่หอมป้อมมีแต่ข่อยจะไปซื้อปุ๋ยมาหดบัดนี้ซื้อปุ๋ยนี่ผักหอมป้อมนี่ผักหอมป้อมผักหอมป้อมน้อยๆเด้อพี่น้องมันสิหอมกว่าผักหอมป้อมใหญ่เขาเรียกผักผักอีหยังวะผักชีอืมหอมพี่น้องแตกแล้วของข่อยข่อยแช่น้ำคืนหนึ่งแช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็แล้วก็มาหว่านพอสิแตกกระโดนเติบพี่น้อง อืมพอชิงไข่ขอยกำลังขึ้นจะได้ขึ้นก็ซ้ำสิกิน เฮ้ยหกนี่เด้อพี่น้องเด้อเอื้อนข่อยนี่หกแท้ๆได้ อืมผู้ใดรับบ่ได้ก็ ไม่ว่ากัน รถก็กระจงกระจายพอ โพดโพรวยให้หึ่นเนาะบ้านหลังนี้ <laughs> รวยนี่ <laughs> มีแต่นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่รถสองคันก็ติดไฟแนนซ์ได้พี่น้อง
บ่ คันบ่มีท่อนี่ข้อยสิต่อใหม่นี่คันบ่มีเอารถถอยคนก็ได้อีกคันหนึ่ง
อืม อืม
อันนี้มันค่าท่อตรงนี้ต้องต่อใหม่
รถนี่ก็ติดไฟแนนซ์
คนที่มาต่อให้ยังได้ต่อเฮ็ด
อืม
มา
อันนี้ก็ไฟแนนซ์บ่มีเงินก็เอาเข้าไฟแนนซ์พี่น้องเออมาจ่าย
บอกกันยังว่าบ่มีเขาก็เซ็นไว้
อ่า
มีแล้วก็ยังจ่าย
นั่นแหละถูกต้อง
ว่าแต่ยายมันเกินกำหนดที่เพิ่นอันนั้น
อยู่กันแค่นี้อยู่กันแค่นี้พี่น้องให้พ่อเพชรหนึ่งเข่าคอยสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกัน อืมเสื้อผ้าค่ะถ้ามันแห้งก็ต้องเก็บเด้อขี้ฝุ่นรถกระเจ้ามัน
อืม
มันไงง่อง เขาขี่มาแล้วมันก็ไงเขาเฮือนข่อยเขาปิดไปเลยได้อกระจกเขาบ่ให้
หนาวซ้ำนี้ก็ต้องหน้าเหียนหน้าใหม่หน้าแก่แล้วพี่น้อง
ฝุ่นเขาเฮือน อืม เฮ้ย ข่อยล้างรถก็ล้างซ้ำข่อยล้างได้พอขี้ฝุ่นพี่น้องค่ะ อืม พอได้อันคันนี้ค่ะไปหับน้องมะนาวไปโรงเรียนอากาศหนาวเอารถยนต์ไปถ้าอากาศร้อนขี่มอเตอร์ไซค์ไป ตอนเช้าก็ขี่ไปแป๊บเดียวนะคะ หน้าฝนก็เอารถยนต์ไปช่วงนี้ก็จะเปลืองหน่อยค่าน้ำมันรถ อันนี้อุ่นข้าวเย็นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหม้อกระทะยังไม่ได้ล้างพี่น้องเบิ่งครกเขาก็ยังไม่ได้ล้างเลยพี่น้องใครให้เบิ่งเลยนี่อ่ะแคปเอา ให้ชุบเจ้ามีงานมีการพอได้พอได้เงินนำกันอย่าว่ากัน
เออก็เฮาล้างอยู่นี่เนาะเฮา
เออ
เฮาสะอาดจะเฮาเป็นพ่อ
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องจับคอนเมนต์เอาอันนั้นมาใส่เอานี่ข่อยก็เลยให้ชุบเจ้ามีเวียกคือกันนี่เดี๋ยวนี้ นี่นี่นี่เด้ เอาไปแล้วแหละนี่ คนมันเปิดเผยพวกสกปรกโสโครกก็ไม่เป็นไรไม่ได้อยู่ในสังคมใครอยู่ในบ้านตัวเองอืม คนฮอดอีหลาเด้อแต่ว่ามื้อนี้มันบ่หนาวคือเมื่อวานเด้อ
บ่หนาวแต่มันล่มค่อยเฮาหมุนหวย
อืม รถนี่ก็ป้าโธ่ขี้ฝุ่น เดี๋ยวไปล้างก่อน เอาไปล้างก่อน รถนี่ก็คือบ่ขายบ่พ่อใหญ่เพชร
ขายอยู่มีคนซื้อ
ขายซะบ่มีกินแล้ว
มีคนซื้อก็ขายประกาศขายไปเนี่ย
ใครสนใจพี่น้องสิขาย
บ่อีหลีบ่ได้บ่เล่น
สองหมื่นหาไหม ขายออกไป มันแบบหลายคันโพดมันขี่บ่ไหว
ฮอนด้าคลิกปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
สองพันยี่สิบสอง
สองหมื่นห้าใครสนใจทักเฟซ สองหมื่นห้าขาดตัว อืม
ปีสองพันยี่สิบสอง
อืม ส่งทั่วจังหวัดกับประมาณห้าพันหรือหกพัน
สองพันยี่สิบเอ็ดหรือสองพันยี่สิบสองก็แบบ
ยี่สิบเอ็ดนี่แหละร้อยยี่สิบห้าซีซี
บอลบอลเมสซี่ไปบอลโลกเนาะ
อืม ส่วนคันนั้นน่ะพาข่อยเจ็บหลายหม่องละหลายเถื่อละมันสิเป็นช่วงนี่เบรกนี่มันจะขี่ไปมันก็ล้มจึกเลยอ่ะ
อืม
ขี่ไปอยู่ดีมันก็พาเขาเจือกเลยว่าซั่นซะอืม
มันอืมมันเบรก
อันนี้เห็นว่าจังซี่ก็ล่างงุ้มไว้ได้ได้นี่ได้อืมเห็นบ่ถ้วยข่อยเอาละเบิ่งหม้อข้าวก่อนเบิ่งเก็บถ้วยเก็บชามไปกองไว้ก่อน
จักหน่อยก็จักหน่อยโตยงก็สิตอบแล้วบัดนี้ว่าพี่กับข้าวกับตากผ้าอยู่ด้วยกันเอาอีกแล้วบัดนี้พี่น้อง
บ่เป็นหยังตากอยู่หั่นแหละเพราะว่าถึงสิสกปรกเสื้อผ้านี่ซักตลอดหอมตลอด
มันอันนั้นพี่น้องน้องมนต์มันเอารถมาล้างมันก็เลยเลื่อนมาพี่
เอ้ยมันแห้งแล้วเดี๋ยวสิเก็บแล้วนะบ่เกินเที่ยง
เอาแม่นอิหยังอันตกลงหั่นน่ะข้อยก็ลืมเดียวบ่ผ้าอิหยัง
โอเคพี่น้อง แม่ยัง
อันนี้ผ้าตกลงหั่นเอาพี่น้องวันนี้ก็
บัดนี้ ก็นั่นพี่น้องเอ้ยสิเกียมอันเครื่องแกงหน่อไม้พี่น้องขอมาเด้นี่ถ้าบ่ขอนี่บ่ได้กินซ้ำได้สิบอกให้
<laughs>
ลืม <laughs> เอฟซีว่าพี่มนต์แกงหน่อไม้ให้กินแน่ว่ะบ่ได้เห็นโดนแล้วเพิ่นว่าอ่ะจัดไปสิคะของพี่มนต์ชอบจัดมาก็จัดไป
งามๆเลย
ขอมาก็จัดไปนี่ยังก็กินกินลงท้องลงใส่อิ่มแล้วก็แล้วนะพี่น้องเนาะ
โอ้กระสุดแล้วน้ำแกงน้ำไหม้เนี่ยเนาะ
ใส่ผักใส่แหงะด้วยจ้ะเด้อ
อืม
แกงหน่อไม้ไล่ใส่ผักใส่แงะแล้วก็ทำความเด็ดก่อนจะเอาไปล้างผักใส่แงะก็เป็นยาเด้อนี่เด้อพี่น้องเขาได้เคยกินยาสตรีเมนโลบ่กินอันเดียวกันขอยอยากได้เมื่อวานนี้โอเคไปล้างก่อนเด้อ
ผู้ใดเป็นประจำผู้ใดเป็นประจำเดือนมาว่าปกติก็กินได้เลยนี่มันว่ากันเอากับสติมิโร่มันก็กินครับเลือดพวกนั้นบ่
อืม มันกินคล้ายๆกัน
<laughs> เอาเรียนไปสิล่ะพี่น้อง
ล้างพริกก่อนเอาไปล้างก่อนเด้อตำข้าวเบื่อก่อนเด้อ
แดงน้อยเพิ่นเหงาแล้วแดงน้อยเมียเพิ่นเอาลูกเด้
เขาเขาบ่กินบักอันนี้
คิดนำเขา
เป็นบ้าแห้งอะพี่น้อง
เขาเขาเมียอั่นกับลูกกับเต้าเขาอยู่พุ่นเจ้าของมาคิดนำเขาเพิ่นเอากุ้งไว้บ่กินกุ้งสอดแจ้งเลยเนาะจงไว้ให้เขา
มันบ่บ่มานี่อีก
อ่ามันบ่มามันยากนำลูกมันเด้มันก็เกิดความคิดคือกันเด้เนาะหมาเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่กินคิดนำผู้สาว
กินข้าวเที่ยงพอดีเลยนี่
ตะเวน เอาเขาเขาคือทรายไปแล้ว โอ้กล่องเอาหน่อไม้เพิ่น แกงหน่อไม้กินกันพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้น กินบ่เคยเบื่อก็ลาบงัวแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเนี่ยล่ะ มันปาดน้ำยานางใส่บัดทีนี้